สวัสดีครับผมวันนี้เรามาซ่อมองค์พระพิฆเนศกันครับงานนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับผมแล้วก็จะนุ่งผ้าตกแต่งแบบจัดเต็มด้วยครับสีการนุ่งผ้ารอบนี้ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้สีโทนเดิมครับซึ่งจะออกเป็นสีเหลืองทองต้องบอกว่างานนี้ผมไม่ได้ซ่อมนะครับก็หลังจากที่ผมสังเกตเนื้องานดูแล้วครับผมก็เลยทักไปบอกลูกค้าว่าลูกค้าเปลี่ยนองค์ใหม่เลยไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนองค์ให้แบบไม่คิดค่าบริการเพิ่มเติมเลยเปลี่ยนองค์ให้แบบฟรีๆเลยครับด้วยสาเหตุบางอย่างนะครับผมที่ไม่สามารถที่จะซ่อมองค์ต่อได้ก็เลยทักไปบอกลูกค้าแบบนั้นครับซึ่งทางลูกค้าก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าฟรีก็จะเปลี่ยนผมก็เลยบอกว่าไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมแน่นอนหลังจากนั้นผมก็เริ่มทำสีแล้วก็ตกแต่งกันครับซึ่งโทนทั้งหมดครับผมก็จะออกเป็นโทนเหลืองทองครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แล้วก็ได้ส่งงานกับทางลูกค้าดูหลังจากที่ลูกค้าได้รับแล้วนะครับลูกค้าก็เลยบอกผมว่าพระองค์งดงามมากๆเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู before after กันเลยดีกว่าก่อนที่จะเปลี่ยนองค์เป็นประมาณไหนนะครับส่วนใครสนใจงานสปาสามารถติดต่อผมมาได้เลยครับทางเพจ SRIKHACHANAN KAYATRIMANTRA ครับผมหรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่สามารถทักทายข้อความเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับเข้ามาบ้านเขียนผมได้เลยเข้ามาแล้วกดเพื่อนๆก่อนหลังจากนั้นส่งรายละเอียดงานมาตามนั้นได้เลยนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ